นายรู้นะว่าทำอะไร ฉันติดรถซิ่งนายคันหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนดอมนายพร้อมใช่ไหม
ผมไม่มีเพื่อน ผมมีแต่ครอบครัว
วันนี้เราจะมาวัดความเร็วกันว่าใครจะเร็วกว่ากัน
ตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับความเร็ว มันเกี่ยวกับความพลิ้ว ตกลงจะคุยหรือจะแข่ง ถึงเราจะห่างกัน1/4ไมล์หรืออีกซีกโลกหนึ่ง เราก็จะหากันจนเจอ เพราะเราคือครอบครัว
อะไรของเขา ก่อนพี่จะไปหาครอบครัวนะครับ ฝากส่งผมปากซอยก่อนนะครับพี่ เพราะว่าจะแข่งแล้ว โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผม วันนี้ทุกคนแหมตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ ผมเนี่ยพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาที่ Toyota Life Space ใช่ไหมเพราะว่าเราเนี่ยจะไปแข่งกันการแข่งครั้งนี้นะครับ เรียกว่าเป็นการแข่งสมรรถนะของรถใช่ไหมแข่งความเร็ว และการแข่งวันนี้นะเพื่อนๆผมเนี่ยไม่ได้แข่งกับคนไทยทั่วไปนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยแข่งกับดาราฮอลลีวูดเรียกว่าให้เขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องรู้จักเพราะเขาคนนี้นี่ระดับโลกเล่นหนัง Fast and Furious มาแล้วเนี่ย9ตอน 10 ตอน และเขาคนนี้คือครอบครัว ไหนเปิดตัวคู่แข่งของผมหน่อยครับ พี่โดม
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์
What's up ครับ What's up bro? Yeah, family, you know. พี่ดอมพูดไทยได้นิดหน่อย
เยอะเลยครับผมเยอะเลยครับผม
อ๋อเยอะเลย <laughs> วันนี้นะเพื่อนๆผมอ่ะชวนพี่มาใช่ไหมช่วงนี้เขาพักถ่ายกองแบบ Fast ภาคใหม่ป่ะครับ
อ๋อครับผมใช่ครับ
<laughs> ก็เลยจะชวนพี่มาแข่งรถกัน
<laughs> ได้ครับ
ประสบการณ์แข่งรถของพี่เป็นไงบ้าง
เยอะทีเดียวครับผม
อะไรทำให้พี่ขับรถเร็วครับ
เวลาขับรถเร็วแล้วต้องเร็วเป็นที่ครับเร็วที่ควรเร็วครับผมไม่ใช่เร็วบนท้องถนนอะไรอย่างนี้ครับผม
โอเค ก่อนผมจะพาพี่เข้าไปเนี่ยพี่ช่วยบอกแบบคติประจำใจของพี่หน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกครับผมมีแต่ครอบครัว
แล้ววันนี้พี่ว่าที่พี่ใช้ชีวิตมา1/4ไมล์เนี่ยพี่จะชนะผมได้ไหม
ต้องลองครับ
ไปครับผมไปข้างในกัน
ครับผม
พี่โอครับ รู้จักเพื่อนผมป่ะครับ นี่ครับบินมานะครับพี่ดอมนะครับ
โอ้สวัสดีครับผม
ใช่ครับใช่ครับ วันนี้จะมาสับเกียร์ GR กันครับ
ครับผม ครับผม
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในตึกแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนเพื่อนๆเพื่อที่จะได้รับ number ของเราเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าห้อง brief ข้างในนะครับว่าเขาจะมีสอนการขับขี่โดยผู้เชี่ยวชาญนะเพื่อนๆเราจะขับยังไงนะครับเดี๋ยวแปลเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ ขอพาสปอร์ตด้วยพาสปอร์ตพาสปอร์ต โอเคใช้พาสปอร์ตได้ไหมครับเอาไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคครับนี่ here here sign here ดอม
โอเค
ปากกาเกือบหักนะครับเราก็จะได้ number มานะครับเดี๋ยวผมกับพี่จะต้องแข่งกันเราจะไม่มีคำว่าครอบครัวในวันนี้เราจะไม่มีคำว่าครอบครัว หลังจากที่ เราฟังบีฟมาแล้วนะพี่เราก็จะต้องมาถ่ายรูปขึ้นปกนิตยสารเพราะเราจะต้องแข่งรถกันเรียกว่าพี่มีความพร้อมตื่นเต้นมากขึ้นไหมอะไรอย่างนี้
จะแข่งหรือจะคุย
ได้ครับได้ครับ ไปครับพี่ไป ตื้อดึงเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับจะแข่งหรือจะคุยนะครับไม่คุยอะไรแล้วนะผมปล่อยพี่ดอมเนี่ยรอในเต็นท์ตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อที่จะเข้าการแข่งขันและนี่นะครับคือพื้นที่การแข่งขันเนี่ยที่เพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถมาแข่งได้เหมือนกันนะ งานนี้นะครับเป็นการแข่งขัน Hilux Revo D ท้าสถิติเจ้าสลาลอมกับช่วงล่างใหม่ครับ GR Sport Suspension วันนี้เนี่ยเป็นสนามแรกนะจัดที่ Toyota Alive Space ซึ่งตรงนี้นะเพื่อนๆสนามแข่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับลงทุนไป 2,700 ล้านนะครับค่าที่ดินติดบางนาตรงนี้นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆทุกคนนะสามารถมาลงแข่งกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนเลยนะที่ชอบขับรถนะครับมาร่วมลงทะเบียนมาแข่งกันได้ชิงเงินรางวัลเป็นแสนนะทุกคนเป็นแสนนะ แล้ววันนี้นะผมกับพี่ดอมเนี่ยจะมาทำเวลาไว้นะครับทุกคนจะเซตเวลาไว้ให้กับครอบครัว1/4ไมล์ของทุกคนนะครับ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนๆว่าความมันมันจะเป็นยังไงนะพี่ดอมกำลังนั่งสมาธิทางในอยู่นะตื่นเต้นว่ะเพื่อนๆเพราะว่ารถที่เขาใช้นะครับเป็น Hilux Revo D รุ่น Z Edition ที่ช่วงล่างปรับปรุงใหม่เป็นแบบ GR Sport อะทุกคนตัวใหม่เนี่ยช่วงล่างจะแบบหนึบขึ้นแน่นขึ้นเข้าโค้งได้ดีขึ้นน่ะเรียกว่าตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับไม่รู้ว่าดีขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองกันครับผม พี่ดอมคิดว่าพี่ดอมจะทำเวลาได้เท่าไหร่
ต้องวัดกันที่สนามครับเพราะว่างานนี้ไม่ได้วัดกันที่ความเร็วอย่างเดียววัดกันที่ช่วงล่างครับ
วัดกัน เพราะว่าเขาบอกถ้าทำเวลาต่ำกว่า 40.769 ก็ได้บัตรเติมน้ำมันแล้ว 800 บาทกลับบ้านเลย นี่รางวัลเล็กๆนะครับ
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ที่ 1 ของวันนี้เนี่ยจะได้ gift voucher 5,000 บาทของเซ็นทรัลไปช้อปปิ้ง คือใน 1 เดือนเขาจัดกันอาทิตย์ละครั้งทุกอาทิตย์ ถ้าเกิดสิ้นเดือนเนี้ยสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยพี่ดอมเร็วสุดที่จะได้เงินสดมูลค่า 20,000 บาท เอาไปซ่อม Dodge Charger ได้พี่
งานนี้ต้องวัดกันที่เงินรางวัลแล้วครับ
แต่นั่นยังไม่พอนะครับ ถ้าเราเป็นแชมป์เดือนนี้แล้วเขาก็ยังจัดอีก 4 เดือนเพื่อให้ครบสิ้นปี
ครับ
แล้วสิ้นปีเนี่ยจะเอาแชมป์ของทุกเดือนมาแข่งกัน
รวมหัวกะทิ
แล้วคนที่ได้ที่1นะครับเร็วที่สุดเนี่ยรับเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมเลยฮะพี่
ใช่ครับผม
พี่ดอมพร้อมแล้ว ลุยเลยนะครับ แต่ตอนนี้ต้องรอก่อนครับเราเบอร์ 45 กับ 46 เรารอก่อน
คิวซะยาวแล้ว
คิวยาวไม่เป็นไรครับ เราดูคู่แข่งไปก่อน เรียนรู้จากคู่ต่อสู้ คนเก่งเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองเจ็บเองล้มเอง คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น และคนฉลาดที่สุดเรียนรู้จากครอบครัว
โอ้โหเข้าจนได้
เข้าจนได้ ท้ายมันเท่จริงๆ
detail ลงตัวเนาะ
ต้องขึ้นรถแล้วครับ โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ไม่ได้ เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวเรารอไปขับคันนู้นแล้วกันพี่อันนี้มันล็อกอยู่
ได้ครับ
เอ้ย good afternoon good evening good morning ถอยก่อนเลยดอมจะแรงไปไหนดอมโอเคไหม
โอเค
โอ้โหที่เสียงได้ป่ะในฐานะที่พี่เป็นดอมเมืองไทยสถิติที่ดีที่สุดคือ35 กว่าๆพี่จะทำเท่าไหร่ดิ
ยังโม้ไม่ได้เดี๋ยวขายหน้า
<laughs> จะแข่งหรือจะคุย
ใช่
น็อตอยู่ตรงนั้นระวังนะกดให้ถูกนะ อันนี้นั่นเบรกมือเอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าดอมเมืองไทยจะเป็นยังไงตอนนี้พร้อมแล้วไปดูดอมกันเลย เอาละครับตอนนี้ครับออกตัวไปแล้วครับโทเลโต้เมืองไทยฮะ มาดูที่คนที่พามาคือโจ้ Life of Car BKK และมาดูครับเข้ามาแล้วซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวาปัดน้ำมันครับจะเป็นของเขาไหม
เราจะไม่มีคำว่าครอบครัวในวันนี้
ไม่ได้ครับแต่ทำเวลาดีครับถือว่าดีมากครับ 2.998 ถือว่าสุดยอด พี่ดอมเชิญด้านนี้นิดนึงฮะ เป็นไงพี่ ก่อนลงสนามกับได้ลงสนามมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก่อนลงตื่นเต้นนิดหนึ่งพอขับไปสักพักนิ่มๆได้แล้ว
ได้มาขับเนี่ย นอกจากช่วงล่างแล้วแรงบิดของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง
ถือว่าดีเลยครับชอบครับช่วงล่างหนึบมาก
เชิญชวนให้คนทางบ้านนะครับ มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้หน่อยฮะ
อยากให้มาลองกับตัวเองครับผม
ไม่ได้ลองเองก็จะไม่รู้ถูกไหม
ใช่ครับ
10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 มือเห็นไม่เท่ามือครับแม่ โอเค ขอบคุณมากครับสถิติเร็วสุดครับโจ้ 36.531
นี่มันเวลานักแข่งแล้วนะพี่ โอ้โคตรเก่งอะ
เอาตัวเราดีกว่าโจ้ เมื่อกี้ที่ไปซ้อมรอบแรกรู้สึกไงบ้าง
เต็มที่แล้วครับ41วิ
ครับผม รอบนี้อยากจะดูให้เร็วกว่านี้ทำได้ไหม
ฮู้
เฮ้ย อะไรเข้าวะ เฮ้ยใครปลุกเรา
ฮะ เอาจริงเลยพี่เอาจริง เอาละ
สู้ๆเฮ้ย
ครับพี่
อัดฉีดเมื่อกี้ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าถ้าทำได้เร็วสุดนะโจ้เอาไปซื้ออะไรก็ได้เลย
ครับ
5,000 ให้ไปเลย
โอ้โห
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สู้ครับเมื่อกี้ซ้อมเนี่ยลองแล้วรู้เลยว่าช่วงล่างใหม่ GR Sport นี่เฮ้ยใช้ได้นะฉะนั้นเดี๋ยวจัดเต็ม ไปครับ
กรรมการโบกสะบัดธงอย่างแข็งขันมั่นคงแข็งแรง โจเหยียบไปแล้วครับ จังหวะนี้ เอาเลยครับ สวยครับดอกนี้สวยครับ เข้ามา 12 วิ 13 วิดีครับ เวลาดีฮะนี่ครับคณะกรรมการถึงขั้นยืนครับ ยืนมองเอาหนึ่งไพลอน
ซื้ออะไรดีในเซ็นทรัล ไปเลย
นี่ถือว่าไม่นับเฮ้ยซ้อมรอบซ้อม เป็นยังไงฮะรอบนี้
เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าผมน่าไปผิดทาง
เวลาคุณดีมากเลยนะตอนแรกตื่นเต้นใช่ไหมโค้งนั้นนะ
เรากำลังคิดอยู่ไงว่าแบบเฮ้ย 5,000 เนี่ยไปซื้ออะไรดีในเซ็นทรัลพอภาพมันแวบขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยทางออกอยู่ไหน
คุณรู้ไหมผู้จัดการส่วนตัวคุณกำหมัดเลยนะ <laughs> ฝากอะไรถึงบรรดาคนดูทางบ้านหน่อย
ใครที่ชอบรถนะครับหรือไม่ชอบก็แล้วแต่เนี่ยควรจะมาเพราะว่าวันนี้เราได้เห็นเลยว่าเทคโนโลยีใหม่ของ Hilux Revo D Z Edition เนี่ยใส่ช่วงล่าง GR Sport มันพัฒนาขึ้นเยอะมากเกาะถนนแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเมื่อกี้ไม่เผลอคิดว่าจะไปช้อปปิ้งอะไรนะครับต้องมี38อ่ะ
เพื่อนต่างประเทศคุณมาด้วยเนี่ย
Come on สปอยเมียนเปรียเปรียนเมียนแปร อ๋อมากินนะพี่โทษ
ขอบคุณคุณโจ้มากครับ
อ้าวพี่ รู้สึกเหนื่อยครับ เพราะว่าเมื่อกี้วนไป 80 รอบ
โอ้
เวลานี้น่าจะประมาณแค่ 10-20 วิครับ <laughs> เป็นไงพี่แล้วพี่ครับ
โอ้สนุกครับผมชอบมากครับขับแบบนี้
ตอนแรกพี่เห็นรถแล้วเป็นไงคิดไหมว่ามันจะเกาะขนาดนี้
ใช่ใช่ไม่นึกว่ามันจะเกาะ
เพราะว่าความลับของเขานะครับเจ้า Hilux Revo D Z Edition เนี้ยเขาเปลี่ยนช่วงล่างใหม่พี่อัปเกรดเป็นแบบ GR Sport
ปราดเปรียวนุ่มนวลขึ้น
ปราดเปรียวนุ่มนวลครับตีขับแบบพลิก360องศาปุ๊บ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 
อ๋อครับผม อ๋อ
ตายนะครับไม่ได้นะครับอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
แต่ว่าขับในสนามนี้ก็ดีนะพี่เราได้แบบทดสอบเต็มๆเป็นไงพี่เวลาเข้าโค้งเร็วรู้สึกแบบมั่นใจไหม
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าหนึบขึ้นครับ
ไปใช้ที่เชียงรายนี่แบบโอเคนะพี่
โอ้สบายเลย
ไปใช้ที่อเมริกาไปใช้ที่อเมริกา
ถือว่าใช้ได้ขับสนุก
นุ่มนวลหนึบ
ใช่ครับ
ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี
เฮ้ยไม่เกี่ยวเวลาผม disqualify เพราะว่าผมอะไปคิดว่าได้ 5,000 แล้วจะไปซื้ออะไรดีเรียบร้อยครับออกผิดช่อง
โอ้
ตูม
ครับ
ออกมาด้านข้าง
เอาเมื่อกี้ออกผิดช่องเหรอครับ
ผิดช่องครับผิดช่อง
โอ้อายเขาเนาะอายเขามากเนาะ
ภาพมันแวบขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยทางออกอยู่ไหน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวศึกระหว่างเราอาจจะมีอีกหลายเทป
โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปสนามแข่งแบบว่าใหญ่ๆเลย <laughs> แต่วันนี้โอก็สนุกนะพี่
โอเคโอเคอยากให้มันร่วมกิจกรรมแบบนี้
ได้ มีทุกสัปดาห์นะแล้วก็เราก็จะหาแชมป์ประจำเดือนแชมป์ประจำเดือนได้เงินสดมูลค่า 20,000 บาทแต่ละเดือนเขาจะแข่งกันจนถึงสิ้นปีพี่เพื่อหาแชมป์ประจำปีเราจะมาทุกอาทิตย์เลยดีนะพี่
800ค่าน้ำมันเราไม่ได้แล้วใช่ไหมครับโอเคครับโอเคเติมเองก็ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ แต่เราแข่งแล้วเรามาอีกไม่ได้ไงพี่
ใช่ครับ
แต่ว่าแชมป์ประจำปีนะครับผมบอกเลยว่าเงินรางวัลเป็นแสนนะครับเป็นแสนจริงๆนะใครอยากสมัครสนใจนะครับ add ไลน์หรือว่าโทรเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะเป็นเพื่อนกิจกรรมสนุกมากๆนะได้มาลองสนามจริงๆแบบ professional ได้แบบอัดจัดเต็มนะครับก็วันนี้นะครับขอบคุณพี่ดอมมากนะครับที่มาร่วมแข่งกับเราวันนี้นะครับขอบคุณครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับผม ครับผม
Toyota Motor Thailand นะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับสนุกมากๆนะครับต้องจัดทุกเดือนเลยนะครับผมจะไปทุกเดือนเลยนะครับผมและแน่นอนกว่านั้นนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ดอมด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องกลับอเมริกาแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอคำว่าครอบครัวหน่อยครับ
ครอบครัว
ครอบครัว
กอดอกแล้วครอบครัวเลยพี่
ครอบครัว
ครอบครัวหน่อยครับครอบครัวหน่อยครับ
พ่อครัว อ๋อไม่ใช่ครอบครัว